ตัวอะไรวะเนี่ยปู อ๋อปูเสฉวน เพลงชั้นนี้โคตรอลังการงานสร้าง นี่ผมไปทำอวตารดาบมาใหม่แล้วเห็นไหม นี่ดาบโคตรเท่ ใช้ของจากชั้น10ทำครับดาบนี้ ยังไม่เห็นหน้าบอสเหมือนกันนะ ทำ story quest เสร็จแล้วออกมาเลย มาเลย <coughs> ทำไมมันโล่งๆวะ ข้างหลังมีอะไรไหม ไปดูกัน อ๋อ ข้างหลังเป็นเห็ด <coughs> วิ่งฝ่าไปเลยแล้วกัน โอเค ไม่มีอะไร ไปห้องบอสเลย ก็ชื่อแดงเถือกเหมือนเดิม ทำไมรู้สึกมันโล่งๆวะดันนี้ อ๋อ มีแก๊งนั้นอยู่ข้างหน้านี่เอง ทำอะไรกันจ๊ะ ตัวอะไรวะเนี่ย ปู อ๋อ ปูเสฉวน เฮ้ย บอสตัวนี้มี ต้องเบรกอีกแล้วเหรอวะเนี่ย ไม่ได้เตรียมพร้อมมาสำหรับเบรกด้วยนะ เวรแล้ว มันจะใช้อะไรเบรกวะเนี่ย ลุย บอสแพ้การทุบวะเนี่ย <coughs> อาวุธที่เรามานี่ใช้ไม่ได้เลยนะ โอ้ เสียงโคตรดัง รอเสียงก่อน เออ เอ้า มันหาย ไม่มีกระบองวะเฮ้ย จะบอกใช้กระบองเบิร์ดแน่เลยวะ เออ จอก เฮ้ยเฮ้ยถอยถอย ซึม บอส บอสแม่งมุดอยู่ ยอดซึม เฮ้ยชบซึมเอ้ยหลบ ซึมเข้าให้ ทำ ทีมธรรมดาไม่เข้าอะทีมธรรมดาเข้าเทียหนึ่ง ซึม บอสแม่งทำอะไรวะทำได้แค่นี้เหรอ นี่แน่ รู้สึกจะชิลครับบอสตัวนี้ นี่แน่จอกมาก จอกมากนี่รอมา2 เดือนเจอบอสแบบนี้เหรอเอ้ย สับเขาให้เอ้ยกระดองหายเว้ย เฮ้ยกระดองมันหายเมื่อกี้ เอ้ยกดผิด skill เฮือก โอ้ย บอสมันดูอ่อนๆไงไม่รู้ว่ะ บอกไม่ถูก เออ มาเลยทำไมหางมันแหลม หางแหลมหางแหลม หรือแล้วเราต้องเดาะเปลือกไปเรื่อยๆวะเดี๋ยวมันโหดตอนหลัง มาเลย ฟาบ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 เขาให้ เอาจริงๆนะ บอสนี่ได้แค่นี้เองเหรอเฮ้ย <coughs> บอสชั้น12โอ้ย ซึม สู้ชิวๆครับบอสตอนนี้ เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวรอดูตอนครึ่งหลอดดูดิว่ามันจะมีอะไร ที่มันดูพีคกว่านี้ไหม นี่นะนี่นะ สับเข้าให้ ฮึบ ซึม ฮึบซึม ดอกโคตรอะบอส เฮ้อซึมซึมซึม เออ เอ้ยเอ้ยมัน <chuckles> กระดองหลุดกระดองหลุด อุ้ยมันเอากระดองแบบใหม่มาเว้ย เฮ้ยโอ้โหโหเฮ้ยเฮ้ยโอเคใช้ดาบ burst โอเคใช้ดาบ burst ได้ ซับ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 อุ้ยเหี้ย burst ไม่ทัน โอ้ยเอ้ยมันเอาแล้วเว้ยมันเอาแล้วเว้ย ไม่แน่ เริ่มโหดแล้วเริ่มโหดแล้วเริ่มรู้สึกโหดแล้วเริ่มโหดเหรอ เก๋าเหรอเก๋าเหรอฮะ นี่แน่สับเข้าไป เอาปะเล่าเอาปะเล่าสับสับสับ เก๋าเหรอเก๋าเหรอไปสับทีละสองแล้วเว้ย ถอย ฮึด ซึม ว้าวสับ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 อ้าวโดนอะไรวะ เฮ้ยมันเอาแล้วมันเอาแล้วเก๋าเหรอจะเอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอ เอาเหรอ เฮ้ยทำไมมันเบรกไม่ได้วะ เราฟันแรงไม่พอจะเบรกมาเหรอวะเนี่ย ไม่เป็นไร เบรกไม่ได้ก็ไม่โดนวะเอาแล้วมา เบรกเหรอเบรกไม่ได้เหรอ เบรกไม่ได้เหรอ เฮ้ย เอ้ย อุ้ยเฮียร่วง <chuckles> เฮ้ยรู้สึกเบรก พลังไม่พอเบรกวะ เฮ้ยมันเอาอีกแล้ว เออ เอ้ย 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 มันเบรกได้แล้ว โอ้โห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  <coughs> งัดหน้าซึม เบรกได้ ก็ยังรู้สึกอ่อนด้อยอยู่ดีเอ้ยไอ้นี่มันลาดวอลหรือเปล่าเนี่ยไอ้เสื้อแดงเนี่ย อือหือ จบเลยครับ รอมา2 เดือนจบแล้วครับไวจัด <coughs>
แล้วเจอกันชั้นต่อไป